ครับสวัสดีครับผมธนาธรนะครับมาอีกรอบนึงนะครับพอดีเมื่อกี้ ดูผิดนะครับออเดอร์อันนี้ก็คือรับส่งงานนะครับผม รับถ่ายคลิปส่งงานลูกค้านะครับ เผอิญลูกค้า เอาฟันห่างครับผมอ่านผิดเมื่อกี้ก็เลยรับM9 ฟันถี่ๆไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็เลย เอามาใหม่นะครับอ่าน ใหม่แล้วก็เป็นฟันห่างนะครับฟันห่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม มันจะเป็นร่องห่างๆเลยนะครับผม สวยนะครับผม แข็งแรงนะครับ ทนทานใช้ได้นะครับผลิตที่ประเทศจีนนะครับ คลิป ตัวคลิปเหล็กนะครับไอตัวก้นมันเป็นพลาสติกนะครับ ด้ามพลาสติก ABS นะครับผม สวยงามนะครับ ตัวนี้จะยาวกว่าตัว M9 ฟันถี่อยู่ประมาณสัก เกือบนิ้ว1นิ้วนะครับผม1นิ้วไม้บรรทัดนะครับผม รับคมใหม่นะครับเปิดง่ายๆก็ใช้แผ่นเหมือนเดิมนะครับ คือ ออเดอร์ใหม่ๆล็อตใหม่ๆมาเนี่ย ไอตัวที่เขาขึ้น แนวมาให้เนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่ามันอาจจะ เป๋ๆไม่มีเกสรขึ้นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็มา เปิดคมแบบอารมณ์ว่าแค่แต่งให้มันเกสรมันขึ้นให้มันคมนะครับผม ผมไม่ได้ใช้หินและมีดเลยนะครับผมใช้หนังแผ่นนี้แหละแผ่นเดียวเลยจบเลย15นาที ข้างที่เป็นขนก็เอาไว้ถูนะเป็นหนังนะครับอีกฝั่งหนึ่งของหนังเนี่ยก็เอากระดาษทรายมาแปะเลย กระดาษทรายน้ำเหล็กเราเนี่ยนะครับ ขัดเหล็กละเอียดประมาณสัก 2,500 ครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ พอดีแกะดูแล้วมันหาไม่เจอนะครับ ก็แปะก็ เริ่มแรกเลยถูด้วยด้านที่เป็น กระดาษทรายน้ำนะครับ ถูทำองศา กดมันเพื่อที่จะดึงเกสรมันขึ้นนะครับผมไม่ย้อนกลับนะครับย้อนอย่างนี้ไม่เอานะครับ ผม พยายามดึงขนเกสรเนี่ยให้มันขึ้นมา ให้มันขึ้นมาทั้งทุกด้านจนหมดนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ มันก็จะดึงแล้วมันก็จะเงาๆนะครับตรงนี้นะครับ เสร็จปั๊บ พอได้อารมณ์ขึ้นมาเป็นแบบ เพราะว่าเอามือไปถูแล้วมันขึ้นแล้วเนี่ย ก็กลับมาเป็นหนังแล้วก็ถูใหม่ทีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม นิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรนะผมใช้วิธีกดถูนะครับผม กดถูเน้นดูดดึงเกสรขึ้นมาเรียงให้มันสวยงามพอเรียงปุ๊บด้านข้างก็จะเนียนนะครับ ถูด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับก็แสดงว่ามันได้ แนวละ เสร็จปุ๊บก็มาขูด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 ดู มันคืดมันจิกจิกนิ้วลายนิ้วมือแล้วเนี่ยถือว่าโอเคละ ก็แล้วลองดูครับ กระดาษ A4 ใหม่ๆเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้ผม A5 นะครับประหยัดนะครับ A4 มันเปลืองครับผมมันผมใช้กระดาษใหม่ จากโคนไปปลายนะครับ ทดสอบกันเลยนะครับ เห็นไหมครับผม ตรงกลางไปปลายนะครับ วิธีนี้ใช้ได้นะครับต้องขอบพระคุณพี่ๆที่แนะนำมานะครับ อันนี้ปลายไป จากปลายเลยนะครับ ครับผม ก็คมระดับนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวส่งงานลูกค้าตามนี้ก่อนนะครับก็ขอโทษที มาดูเข้าใจผิดนะครับ เขาเขียนว่าห่างแต่ว่าในหัวสมองเนี่ยคิดว่าเป็นถี่นะครับ บางท่านเรียก M8 นะครับ ผมก็ ด้วยความ ไม่แน่ใจแล้วก็ ถ้าเรียก M8 บางท่านอาจจะไม่รู้จักก็เลยเรียก M9 ฟันห่างนะครับง่ายดีนะครับ ฟันห่างเนี้ยสวยนะครับผม ก็ซองเหมือนกันครับ M9 M8 ใส่กันได้นะครับแล้วก็พิเศษเนี่ยก็คือซองเนี่ยสามารถใส่ได้กับ M9 ไทยนะครับ M9 ไทย ทั่วไปของเราเนี่ยนะครับใส่กันได้พอดีเป๊ะเลยถ้า มันแตกสึกหรอยังไงเดี๋ยวทักมาได้นะครับแต่ตอนนี้ผมขายหมดแล้วนะครับ ขายที่เป็นฝักอย่างเดียวแล้วก็ คลิปสนามอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมใส่กันได้หมดเลยครับ แต่ผมขายหมดไปแล้วนะครับ กำลังต่อรองทางจีนเนี่ยขอซื้ออีกนะครับคือเขาบอกว่า ไม่อยากจะขายให้เพราะว่า ถ้าขายฉันก็ขายมีดไม่ออกนะ แค่นั้นเองเรื่องของเรื่องนะครับเขาก็เลยไม่ยอมขายฝักกับคลิปให้ เดี๋ยวลองต่อดูไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะได้ ก็สนใจติดตามผมก็ผม มีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะลงไว้ YouTube TikTok Instagram Facebook นะครับผมติดตามได้ทุกช่องทางนะครับตามที่ท่านสะดวกเลยนะครับก็มีอะไรใหม่ๆก็แนะนำกันมาได้นะครับทักกันมาคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็ตื่นเช้าตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ประมาณตี 5เนี่ยครับ ก็มารับแล้วก็เตรียมส่งงานพอส่งงานเสร็จเนี่ย เดี๋ยวภรรยาผมแพ็คแล้วก็ผมก็จะไปทำงานแหละ นะครับผมก็ใช้เวลา ที่มีเนี่ย ดูแลให้นะครับจัดการให้แล้วก็รีบส่งให้นะครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็ถ้าส่งผ่านก็ส่งวันนี้เลยช่วงบ่าย แพ็คเช้านี้ส่งบ่ายนะครับผม รวดเร็วนะครับถ้ามีของนะครับผมด้านหลังๆนี่ขายหมดนะครับมีด ผมไม่มีเก็บนะครับมีลูกค้าเคยถามว่าผมสะสมมีดไหม ตอนนี้เคยคิดว่าจะสะสมนะตอนนี้ไม่สะสมเลยครับขายทั้งหมดนะครับสนใจเล่มไหนทักมาได้นะครับผม โอเคครับเอาเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปละขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ